แหล่งรวมตัวของหมู่เรากำลังจะกลายเป็นอดีตไปแล้วพี่น้องเออ นี่คือพลาซ่าเด็กสมัยแต่แรกเนี่ย จำกันแม่น จำกันดี พอเลิกเรียนก็ไม่ได้ นัดพบกันที่เนี้ย แต่แรกเคยยังฟงยังแฟนก็ต้องมานัดกันที่เนี้ย กินน้ำแข็งกูด แหมเอ้ย ร้องเพลงหยอดเหรียญแล้วมันหรอย กวิน กวิน กวินจริงๆ แต่ว่า <laughs> นี่คือสภาพปัจจุบันนะครับ เพราะว่ามันเปิดมาตั้งนมนานแล้ว หมู่เรามาอยู่เนี่ยก็เปิดมาแล้ว แหมเอ้ย ไม่ๆ เนี่ย ล่วงว่า 40-50 ปีแล้วดูตรงนี้ นานจังเอ นานนมกลมเกไปแล้ว และคือนี่สภาพปัจจุบันนะครับ ใครที่ว่ามาพลาซ่าเนี่ยมั่งนี่แหมเอ้ย ต่างชาติยึดครองหมดแล้ว พม่าเป้จัด นี่คือลิฟต์ดั้งเดิม ใครที่ว่าผ่านไปผ่านมาที่เคยมาที่นี่นะ จำแม่นติดตาเลย บางคนเนี่ย นึกถึงพลาซ่าเนี่ยต้องนึกถึงหมอดู <laughs> หมอดูที่บันไดเนี่ยแหมเอ้ย จัด จำกันแม่นเลยแกแลแม่นมั่งนี่ไม่รู้ใครอุ้มไปซะแล้ว <laughs> แต่ว่าปัจจุบันหลวงเอาสถานการณ์มาอัปเดตสักนิดนึงนะครับนะ หน่วยงานราชการเนี่ยเขากำลังจะปรับปรุงใหม่ตลาดพลาซ่าตรงเนี้ย เห็นว่างบก็โน่หลายร้อยล้านดู เฮ้ เขาทำใหม่เอี่ยมเลี่ยมลอง คิดว่าน่ามาเดินแล้วต่อไปเนี่ย ไม่นานแล้วเขาอีทำใหม่ขึ้นมา ใครลองแลนะครับนะ ปัจจุบันเนี่ยคิดถึงกันแหละหมู่เรา